มาดูชาวบ้านหาปลาที่บริเวณของแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณแม่น้ำโขงจุดนี้ก็คือแก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับ วิวสวยมากๆนะครับคุณผู้ชม วิวบริเวณนี้ สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบริเวณของแก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ วิวสวยมากๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ วิวภูเขานะครับ นี่ครับเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับที่เขาหาปลานะครับ สวยงามมากๆนะครับดูวิวภูเขานะครับคุณผู้ชม ดูครับสวยงามจริงๆครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ